ตอนนี้ไม่ว่าใครจะท่วมไม่ท่วมเนี่ยเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันหมดเพราะวันผลกระทบมันเป็นวงกว้างความทุกข์จำนวนมากอยู่ในพระไทยพระเจ้าอยู่หัวเพราะท่านเป็นห่วงคนไทยทุกคนพระเจ้าอยู่หัวทรงไม่ซับซ้อนเลยพระบรมนาโชววทหรือพระราชดำริเนี่ยง่ายๆน้ำไหลาจากที่สูงลงที่ต่ำเจออะไรกันมันจะไปอีกที่หนึง่งถ้าไม่มีที่เก็บมันก็จะไหลเออ คนอยากได้ยินสิ่งที่ง่ายและเข้าใจและไปทําได้ความวาภูมิใจไม่พอกับการที่เป็นข้าในหลวงพระองค์นี้ในหลวงเป็นวิญญาณของเราทรงทําทุกอย่างเพื่อคนไทยทรงเป็นหัวใจของแผ่นดิน84พระชนมพรรษาขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าบริษัทสิงคคอร์ปอเรชั่นจำกัด